สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนกันแล้วกันครับ เบิ้งครับ เบิ้งครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม เบิ้งสิพามาเบิ้งวิถีอีสานนะครับ อันนี้ทุ่งนาเด้นี่พี่น้อง เบิ้งเพิ่นกำลังหาอีหยังกันอยู่เบิ้งหาหยังกันน้อเบิ้งเพิ่นกำลังหาหยังครับ ไปเบิ้งพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ้งนำกันครับ เขาเจ้าน่าจะขุดอีปูนะครับ ใส่หูอีปูเป็นจั่งใดหูอีปู นี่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 หูอีปูหูอีปูใส่หูอีปู
บ่แม่นจะเอารถไปจอดใส่
นี่หรือเปล่า นี่พูดดิ
นี่ นี่เขาเอิ้นหูอีปู
ใส่หูอีปูโอ้คือโพงหมกไง
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เนาะจะเบิ่งเป็นหยัง
ตัวใหญ่ โอ้พูดดิพูดดิพี่น้อง
นั่น
ตัวบักใหญ่ให้จำมาเบิ่งกันนะ
ปูไข่
ปูไข่
มีแต่ตัวแม่
โอ้
นี่จะตัวแม่แม่
นี่จะตัวแม่อันนี้ได้ไปนี่
บ่
โอ้
เดี๋ยวอย่ามาทายข่อยเพราะว่าตั้งแต่พ่อตัวใหญ่ๆพ่อตัวน้อยๆพ่อตัวลูกอีปู
<laughs> วิธีอีสานขอวิธีอีสานวิธีอีสานหูบักใหญ่คนห้อยเขาเจ้าขุด
บอกไว้ยังไงก็เห็นหูมันฮะหูมันอยู่ไส
ไปทายน้ำมีสมบุญแล้วจะปล่อย
ใส่
ฉันไม่กินข้าวอีปูดี
ใส่แม่ใส่
ตัวบักใหญ่ผุนละตัวปู
ใส่ โอ้พุ่นน่ะตัวใหญ่ตัวอีปู
ไว้เห็นแตะขวยไปเห็นหูนี่
มีกบบ่ครับ มีกบบ่
เห็นหูอีหลีตัวใหญ่ๆตัวใหญ่
ขุดลงไปมีกบบ่เห็นกบบ่
ตันเลยก็มี
โอ้เบิ่งห้อยขุดอีปูพี่น้องเบิ่งตอนนี้ผมอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดร้อยเกินเมืองร้อยเกินห้อยขุดครับต้องหาหูเดี๋ยวลองหาหูเบิ่งครับเอาพอหูอีกแล้วใส่อ๋อหูมันเป็นฝอยจังซี่
ไว้ก็เปิดเลย
นี่นี่นี่มันเป็นขวยจังซี่พี่น้อง
นี่ก็เปิดไป
นี่ นี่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 จังซี่
นี่นี่นี่เห็นแล้วโอ้ยอีปูข่อย
นี่นี่ เอ๊ะ
นี่อีปูหัวข่อยมันจะเป็นจังซี่
เอ๊ะ
นี่
ตัวน้อยแถวของเจ้าแม่โอ้ยตัวให่ญ่ๆเนี่ยตัวใหญ่ๆแม่เอ๊ะ
นี ข่อยก็อยากเห็นอยู่มันบ่เห็น
เอาขุดเบิ่งกันดู
นี่มันสิเป็นจังซี่
เกลือนี่ล่ะขวยใหญ่ๆสิล่ะนี่เอาขุดเบิ่งกันดู
ไปน้ำหาหูมันได้พี่น้อง
พูดบางน้อยๆมันก็ก้นนี่หมด
โอ้หนึ่ง โอ
นั่น้
หูไง
ตื่นเด้น่ะนั่น
เฮ้
พอแล้ว
เอออยู่ตื้นตัวนี้
นี่เด็
ขุดง่ายๆครับ ขุดง่ายๆพี่น้องพี่น้องเคยเห็นบ่พี่น้อง นี่อีปูโอ้ตัวบักใหญ่ครับ
ไปถ่ายบางน้อยๆนะพุ่น
เอ๊ะ กบบ่กบบ่ กบให้หยังอะ ปู ใส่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 เป๊สุดมือหรอวะนี่นี่ สุดมือ โอ้ คันแท้หน้าเขาเจ้าขาดดินี่
เห็นไป
แหม
มันไต่ลงไปสิ
เบิ่งพี่น้องมันไต่ลงไปว่าซั่น โอ้ยพุ่นน่ะ เบิ่งเจ้าเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ อยู่ไสเอามาโซ่ โซ่จักบาทกันนะ มือแย่ลงไป เอามือแย่ลงไป <laughs> สุดมือน่ะ เห็นบ่บ่เห็นจ้อยโอ้ยตัวกันนะเว้ย ตัวกันเว้ย น่าน่าน่าปูหนีบมืออีกแล้ว แต่ว่าขวยใหญ่มันก็ตัวใหญ่ คันขวยน้อยมันก็โอ้ตัวนี้ตัวบักใหญ่พี่น้อง พุ่นน่ะ ตัวบักใหญ่เลย สั่งตรงมาจาก ชลบุรีพุ่นนี่ครับนี่ครับ นี่ สั่งตรงมาจากชลบุรีพุ่นนี่มาขุดอีปูโดยเฉพาะ
บ้างจากการขายบ้านนี่นี่
<laughs> ก้นอีปูได้กี่โปมพี่น้อง เบิ่งหาซอยเพิ่นกันนะขวยมัน ย่างหาขวยมันครับ แม่มันสิเป็นหูดอก
นี่มันจะเป็นขวยจังซี่พี่น้อง
เดี๋ยวขวยโอ้นี่ดินี่มันจะเป็นขวยอย่างที่เลยนี่ ใครอยู่มันขุดง่ายเนาะ
ดินทรายนี่
โอ้บุกนะ โอ้บุกไง
ตัวบักง่ายนี่
ตัวบุกไง
นั่นพอแล้ว
เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งจับขึ้นมาให้เบิ่ง เออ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  ฟวน ปูหนีบอีปิอีปิอีปิ
ตื้นนั่นหูหนึ่ง
นี่ขวยหนึ่งสองขวยพุ่นได้ล่ะนี่ดิขวยหนึ่งนี่ขวยหนึ่ง ก้นอีปูได้จิโปม บาดปูหลายปูหลาย ถ่ายวิดีโอลงไปบัดที่นี่เขาเจ้าพากันมาขุดซะบัดที่นี่
เอา
แย่งรายได้ของคนพื้นที่ได้บัดที่นี่ผู้ใดมาก็มาได้นะครับอยู่เมืองร้อยเกินแต่ว่าบ่บอกพิกัดดอกว่าอยู่หม่องใด <laughs> บอกว่าแต่อยู่ร้อยเอ็ด ขุดไปหม่องใดก็เจอแต่อัน
เอา
อีปูครับ
ได้ละ
ขุดไปหม่องใดก็เจอแต่อีปู ก็เป็นนุ่มๆอ่ะ
ไปทางไหนละหูมัน
มันหายไปแล้ว นี่หูหนึ่ง
นี่
เดี๋ยวหูนี่หูหน่อย อันนี้ก็หายคือกัน ไปทางพุ่นหรือเปล่าพูด
เดี๋ยวไปโผล่
หูมันหน่อยพูดหรือเปล่ามัน เศร้าไม่หูแล้ว
นี่เด็ พอแล้ว
จับมันขึ้นมา โชว์หน่อยสิ ข้าวเดียวพุ่นนะครับอีปู ว้า นี่ โอ้พุ่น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 เข้าไปข้างในลึกๆพูด
กูก็เศร้าแล้วล่ะ
แต่ว่าหูนี่หูใหญ่อีหลีเด้ หูบักใหญ่เลย พุ่นน่ะ เบิ่งเสียงดังบุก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 อยู่พี่น้อง หูใหญ่คักเด้นี่ <laughs> เจ้าได้แต่ตัวน้อยๆเจ้าก็หาหูใหญ่ๆแน่ <laughs> หาหูใหญ่ๆอยากได้ตัวใหญ่อยู่แต่ว่ามันพอแต่หูน้อยๆว่าติ
พอแล้ว
เดี๋ยวเอาขึ้นมาเบิ่งกันนะ จับขึ้นมาโอ้ยสั่งตรงจากกัน ชลบุรีนี่คือหาปูมันครับวะพี่น้องปู โอ้ โหเต็มกระคุแล้ว เอาไปที่นี่ ใส่ด้วยนี่ ใส่ด้วยนี่ <laughs> เจ้าขุดเอาหูน้อยๆเอาขุดหูใหญ่ๆ หาหูใหญ่ๆ เอ๊ะ มึงเนี่ย หูซ้ำนิ้วซี่นี่เนาะ
อยู่ไสบุนี่
สุดเขียนแม่ <laughs> บ่คือ ลึกเกินไป
เกมโอเวอร์
ลึกเกินไปลึกเกินไป
มันน่าจะตัวใหญ่ดอกแต่มันเข้าไปเลิกกว่านี้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ไปเรื่อยๆเด้อน่ะ อ๋อมาลุ้นน้ำกันพี่น้อง
นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
มาลุ้นน้ำกันมาลุ้นน้ำกันพุ่นน่ะ เอาแง่ลงไป ขึ้นมา
รุ่นเด้อวันนี้
รุ่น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  รุ่นว่าคลิปสิตัดบ่ <laughs> ตัวด้อยอีกแล้ว
ใส่ที่เก้าอีกแล้ว
ใส่เก้าอีกแล้ว
นี่อ่ะ
เออ อีปูดีบอีปูดีบอีปูดีบ ปูหนีบปูหนีบพี่น้อง
ใส่ของกูใส่เก้าอีกแล้ว
ปูหนีบปูหนีบ ปูหนีบนิ้วเด้บ่แม่นปูหนีบอันอื่น ใส่แล้วนี่หมอนี่แม่บ่ทันได้ได้น้ำหมูอยู่แม่ ถ่ายคลิปวิดีโอให้แม่ ไปก้นตะกันแท่หน้าเพิ่นเหรอมันสิขาดแล้วนี่
คนนั่นละ
<laughs> บ่